รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่วงแส่หาเรื่องสนับสนุนโดย
เสื้อผ้าเด็กลาปูเป้
โรงแรมดีเวลีจอมเทียนบีชพัทยา นมตามะลิ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมรายการแส่สาระครับ วันนี้เราสามคนครับพาคุณผู้ชมออกมาเที่ยวนอกสถานที่ครับ และวันนี้เราอยู่กันที่โรงแรมดีวดีจอมเทียนบีชพัทยานั่นเองครับ
ว้าว เป็นสัปดาห์ที่2แล้วเนาะที่เรายัง standby ยึดพื้นที่ที่นี่
ดูแล้วดูเป็นทางการมากเลย
<laughs> แน่นอนอย่าเราเห็นชานี่ต้องเป็นอยู่ละ
อ่า นี่จะบอกว่าตอนกลับขออะไรอย่างหนึ่งของโรงแรมได้ปะ
อือหือ
อยากได้เก้าอี้ตัวใหญ่ๆตรง front ข้างล่างอ่ะชั้นหนึ่งอ่ะโอ้โหเหมือนแบบเหมือนเป็นวังพระราชายังไงก็ไม่รู้
อือหือเหมาะกับเธอนะ
ใช่เอาไปนั่งคนเดียวที่บ้าน
นี่ฉันประชด <laughs> ฉันประชดฉันประชด
<laughs> ห้ามใครนั่งด้วย
ไม่เข้าเรื่องเข้าเรื่อง
<laughs> อ่า
คือสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราก็แส่หาเรื่องเราก็คุยกับน้องบิงเนาะ
อืมใช่ครับ
ตั้งแต่วัยกระเตาะวัยขบเพาะของน้องมา ว่าเริ่มต้นมายังไงนะคะว่าเขามีความฝันยังไง
ครับ
ตั้งแต่วัยละอ่อนของเขาเนี่ย
อ่า ครับ
จนมาถึงเข้ามหาวิทยาลัย จน
อืม
สัปดาห์นี้ มันถึงจุดพีคของเขา
ครับ
อ่ะ
โอ้ยน่าติดตาม
ถูกในช่วงที่เราจะพูดกันต่อไปเนี่ยแต่ไม่ได้
ครับ
เดี๋ยวต้องไปดูน้องรักเราก่อนว่าตอนนี้น้องรักเราไปคว้าดวงดาว ไปคว้าอะไรคว้าความฝัน
อ่า
แล้วได้สอนเด็กๆอ่ะดูอาทิตย์นี้เดียวกัน อาทิตย์นี้ดีกว่าค่ะว่า น้องหญิงมีอะไร ที่จะมาสอน
ครับผมไปกันเลย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมไม่ได้เห็นหญิงหลายอาทิตย์นะคะหญิงไม่ได้หายไปไหนค่ะพอดีแค่ติดภารกิจเล็กน้อยนะคะภารกิจของหญิงก็คือพอดีว่าเป็นคุณครูสอนร้องเพลงนะคะสานฝันให้ลูกศิษย์นะคะได้เป็นนักร้องแล้วก็ ที่รักการร้องเพลงนิดหน่อยอยากจะรู้ว่าหญิงสอนยังไงนะคะงั้นไปดูกันเลย 1 2 3
ลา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  ให้รู้ว่าตัวเองยังสำคัญ
ก็ภารกิจของหญิงก็มีประมาณนี้นะคะก็ยังไงเดี๋ยวจะกลับไปในรายการแน่นอนค่ะช่วงนี้ก็ไปพบกับพี่ๆเขาก่อนเลยค่ะ
โอ้ยจากน้องหญิงไปตามความฝันเป็นครูสอนร้องเพลงเด็กๆตอนนี้ก็ยังไล่จับเด็กอยู่
เป็นเพื่อนเล่นเป็นเพื่อนเล่นกัน
นะ เป็นเพื่อนเล่นเพื่อนเล่นอ่ะเราก็มาเข้าเรื่องของเราดีกว่าอ่ะกับแสหาเรื่องแน่นอนเราก็ยังอยู่กับน้องสาวคนน่ารักของเรา
เพื่อนเล่น อ่าครับผม
ค่ะ
น้องมิ้งนั่นเอง
อ่า
เอ๊ะอาทิตย์ที่แล้วนี่เราถึงไหนนะโอ
ก็คราวที่แล้วที่ถึงเรื่องของที่แบบเขาเรียกว่าความฝันในวัยเด็กของน้อง
อืมจนถึงถึง
ใช่ไหม
อะไร
มหาลัย
มหาลัยละ
ถึงมหาลัยแต่พี่เอถามมิ้งนิดนึงในช่วงก่อนจบมหาวิทยาลัยเนี่ย
อืม อืม
ได้คิดไหมว่า เออจะต่อโทหรือเอ้ยทำงานก่อน
ไม่ก็ตอนแรกก็คิดนะคะเพราะว่ามันตอนนั้นพอปีสี่ปุ๊บเราต้องคิดแล้วแหละว่าเราจะทำอะไรต่อตอนนั้นเนาะ
อืม
แล้วพอดีว่ามินก็ ไปรับจ็อบเหมือนกับว่าไปเป็นโปรแกรมเมอร์นิดนึงนะคะก็คือเหมือนกับตอนแรกเราก็คิดว่าเออเราจบมาอาชีพแรกที่เราจะทำคือเป็นโปรแกรมเมอร์ก่อน
อืม
ครับ
อืม
ก็พอดีเพื่อนแนะนำอ่ะแล้วก็ไปเหมือนกับว่ารับเป็นเหมือนกับทำเขียนโปรแกรมอะไรเงี้ย
อืม
ทำได้3 เดือนรู้ตัวเลย
<laughs> เว้ย
ไปเรียนโทดีกว่า
ไม่รอด อ๋อนึกว่าไม่รอด
ไม่ไปเรียนโทดีกว่า
เออ
อืม
มันโปรแกรมเมอร์มันลักษณะว่ามันเป็นอะไรที่ดีนะคะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันเป็นงานที่ต้องนั่งจดจ่อกับโต๊ะคอมอะไรแบบนี้
อ๋อ
จะบอกว่าเป็นคนที่ทนความเก็บกดไม่ได้
ไม่ใช่แนวใช่ไหม
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่แนว
มันปวดหลังมันปวดหลังนะคะแล้วก็รู้สึก
อ๋อปวดหลังตายังไม่ทันแก่เลยนะ
<laughs> แต่นั่งตั้งแต่เช้าจนหมดเย็นอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า3 เดือนผ่านไปเรารู้ว่ามันไม่ใช่แนวเราแล้วล่ะอะไรเงี้ย
แล้วแล้วตอนที่ทำงานเนี่ยสายตรงสายตาแบบที่ต้องจ้องอย่างนี้ต้อง
อืม
ขมวดความคิดหรืออะไรอีกอะ
ก็ใช่มันก็มีเรื่องของความคิดหรืออะไรด้วยแต่ว่ามันไม่เท่ากับเรารู้สึกว่าเราต้องอยู่อย่างนี้ไปอีกหลายปีคงไม่ไหวแน่นอนไปเรียนโทแล้วมาทำอะไรที่มันเจ๋งๆดีกว่าตอนนั้นคิดอ่า
มัน อ๋อ นี่ไงแล้วตรงเจ๋งๆเนี่ย
<laughs> ไอ้เจ๋งๆที่ว่าตอนแรกก็คิดไม่ออกค่ะไอ้เจ๋งๆเนี่ยก็แบบว่าคิดว่าเราเรียนต่อละที่ไหนสักที่หนึ่งแต่ประเด็นก็คือว่าไม่มีเงินนะ <laughs> เพราะว่าอยากจะไม่อยากให้คุณพ่อคุณแม่ส่งละก็คือว่ามีได้สองทางเลือกคือหนึ่งทุน
อ๋อ อืม
สองคือว่าต้องทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยนะคะก็สมัครจริงๆก็ตอนนั้นก็สมัครหลายที่แบบว่าทางของพระจอมเกล้าลาดกระบังเองก็สมัครนะคะแต่ว่า
อือหือ
สุดท้ายไปเจอทุนของจีซ่ามาก่อนก็คือตอนนั้นเนี่ยจะเป็นทุนแบบว่าเรียนโทด้านเทคโนโลยีอวกาศอะไรเงี้ยเราก็แบบ
อืม โอ้
เทคโนโลยีอวกาศคืออะไรวะคืออะไรเนี่ยเออ
ดูใหญ่นะ ไม่ไม่ที่มองที่แบบนี่เมืองไทยมีด้วยเหรอ
เออ
มันมีคณะนี้ด้วยเหรอ
ใช่เอาไม่เขาบอกว่าต้องไปเรียนที่ต่างประเทศต้องไปเรียนที่ฝรั่งเศสนะคะเออเออค่ะแล้วก็แบบเอ้ยอะไรอะน่าสนใจอะไรเงี้ยก็เลยสอบถามเขาก็บอกว่าอ๋อเรียนใช่ค่ะเรียนโทนะคะแต่ว่าต้องเรียนเป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะ
เออ อ๋อฉันถึงงงไงตอนนี้ อืม
ไอเราก็คิดเออไม่เป็นไรถ้าเขาคิดให้เราแบบเรียนได้ก็คงเรียนได้นะเออคือหมายถึงว่าถ้าออกแบบหลักสูตรนี้มาได้แสดงว่าเขาคงเรียนได้อะไรแบบเนี้ย
แล้ว แล้วตอนนี้เครียดไหมฉันต้องเรียนภาษาฝรั่งเศส
ไม่เครียดเอาแบบว่าคิดในใจเขารับเราก่อนแล้วค่อยมาเครียดเอออย่าไปคิดเยอะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ใจเอาให้มันได้ก่อนละกันอะไรเงี้ย
อ๋ออืม คิดดีนะเนี่ยคิดดีเอาให้มันได้ก่อน แล้วต้องสอบต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะตอนนั้น
ก็ไม่ได้มีเรื่องของภาษาฝรั่งเศสนะคะตอนนั้นก็เตรียมตัวแล้วก็ไปสัมภาษณ์กับจิต้าเลย แล้วก็เขา
อืม
ก็รับเขาก็บอกว่าโอเคได้นะคะ
สอบมีสอบข้อเขียนสัมภาษณ์
มีสอบข้อเขียนนิดหน่อยใช่ค่ะแต่ว่าประเด็นมันไปอยู่ตรงสัมภาษณ์คืองี้คือมิ้งเนี่ยก่อนจะจบปีสี่อะตอนปีสามมิ้งไปฝึกงานที่อินเดียมาเป็นระยะเวลา1 ปีก่อน
อืม
แล้วตอนนั้นไปฝึกที่บริษัท Intel นะคะซึ่งอินเดียมันเป็นอะไรที่แบบ อินเดียอินเดียเนาะ
นะ
เป็นภารตะ
อยู่แบบ
ภารตา
เป็นภารตะอะไรเงี้ยแบบ
เอ๊ะต้องไปวิ่งข้ามภูเขาเหมือนหนังบ้านเขาไหม
ไม่ถึงขั้นนั้นไม่ถึงขั้นนั้นนะคะแต่ว่า
อ๋อไม่ต้องขนาดนั้นนะ
อินเดียเนี่ยสิ่งยากที่สุดคือการอยู่นะ <laughs> อยู่เพราะว่าอาหารการกินอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบบางคนรู้สึกว่าเฮ้ยเราทนได้ไงปีหนึ่งอะไรเงี้ย
อืม เออ
อ่า
เออเห็น
จิต้าก็คิดอย่างนั้น
แล้วอินเดียนี่เออพอน้องชายเอก็ไปเรียนอยู่อินเดียเขาตอนที่เขาไปเรียน
ครับ
high school อ่ะ
อ่า
เออแต่เขาเกิดชอบนะ
<laughs> ตอนเหรอคะ
เครื่องเทศ
โอ้
หรืออะไรอย่างเงี้ย
อย่างงี้ก็ถือว่าดีเลยเนาะเออ
เออกลับมาในตุ่มเลยแก
ชอบอ่ะ
<laughs> พออยู่ในนั้นชีวิต
โอ้แบบ
ได้ปรับแบบเยอะมากเลยสินะ
เยอะแล้วมันก็เหมือนกับเป็นการแบบว่าเดินทางออกต่างประเทศครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยของชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ
อืม เอ๊ะเดี๋ยวตอนที่ไปเนี่ยคือ มีใครไปด้วยไหมหรือว่าไปเอง
อ๋อมีก็คือเป็นเพื่อนไปด้วยกัน10 คนอะไรเงี้ย
อ๋อได้มี
อ๋อ
ไอ้ที่เราเขาคัดมิงไปเนี่ยเพราะว่าเขาไม่มีคือมันมีคนสละสิทธิ์ไงเขาขี้เกียจหาคนเขาเอามิงก็ยัดไปเลย
เพื่อน
อืม ประมาณว่าโชคดีฉันนั่นแหละ
ใช่ใช่ก็คือมาตอืนวินาทีสุดท้ายอ่ะก็ไปกัน10
อ ม
คนตอนนั้นไปอยู่ที่นู่นแล้วแบบโอ้โหอินเดียแบบอินเดียจริงๆอะไรเงี้ยในบริษัทก็ดีค่ะออกมาข้างนอกก็แบบ เออโทษนะเจอคนแบบปัสสาวะหรือว่าอุจจาระอะไรข้างทางอะไรเงี้ยเออก็รู้สึกแบบโอ้ชีวิตมันบัดซบนิดนึงอะไรเงี้ยเออ
อืม วัฒนธรรม เออไม่
จริง
จริงมัน เนาะมันไม่เหมือนกับบ้านเรายังไงก็สู้เมืองไทยไม่
เออ
ใช่
ได้
ใช่แล้วก็สุดท้ายกลับมาเรียนปีสี่แล้วก็นั่นแหละค่ะก็เลยได้ทุนจีซ่าเพราะว่าเขาบอกว่านี่แหละเพราะว่าอยู่อินเดียได้ปีหนึ่งก็คงอยู่ได้แหละอะไรเงี้ยฝรั่งเศสสบายอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
เหมือนเอาเราไปทดสอบที่อินเดียก่อน
อืม ใช่แล้ว
นี่ฉันอยากจะ
ใช่ไหม
อืม
ถามเหมือนกันนะว่า สำนักงานนี้นะคะการคัดเด็กเนี่ยคัดแบบนี้หรือเปล่าคะคือว่าจะต้องฝึกความอดทนก่อน
<laughs>
เออ
อดทนแรงกายไม่พอนะแรงใจคุณจะฮึดหรือเปล่า
เออ
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะเธอ
ใช่ใช่
เธอไม่ผ่านแล้วล่ะ
ทำไมล่ะเขายังเคยอยู่มาก่อนในอินเดียน่ะ
นี่แกเขาเลยเหรออุ้ยตาย
<laughs> พวกรัฐน่ะ
ฉันน่ะคันปากเลย
อะไรคะ
<laughs> พวกรัฐน่ะ
จริงๆพอหลังจากกลับมาแล้วเป็นไงบ้าง
อืม อืม ก็หมายถึงกลับมาจากที่เรียนที่ฝรั่งเศสใช่ไหมคะก็ตอนนั้นก็กลับมาทำงานกับจิซ่าอืม
ใช่ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราข้ามไปเธอ
อืม
อ่ะฝรั่งเศส
อ๋อ
อ๋อนี่ไปกี่ปีเอ่ย
ไปปีกว่าค่ะ
ปีกว่าไปหลักสูตรของ
ใช่เรียนหลักสูตรของเขาแล้วก็เรียนต้องเรียนเป็นภาษาฝรั่งเศสอันนี้ก็คือความยากอีกอันหนึ่งที่เจอในชีวิต
อ่ะใช่ก็บอกว่าอ่ะตอนนี้ได้แล้วนี่
ใช่ตอนนี้ได้ละ
แล้วทำได้ยังไง
โอเคต้องเรียนเป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะก็เรียนฝรั่งเศสที่ไทย2 เดือนไปเรียนที่ฝรั่งเศสอีก2 เดือนครึ่งอันนี้คือเรียนภาษานะคะ
เตรียมก่อนต้องพร้อมก่อน
ใช่เตรียมก่อนก็คือ4 เดือนครึ่งจากนั้นเริ่มเรียนโทภาษาฝรั่งเศสเลย
อ๋อ
แล้วแบบฮะคือคนจากศูนย์อะฝรั่งเศสจากศูนย์อะ
อือหือ
4 เดือนครึ่งจากนั้นต้องเรียนพร้อมเขากับเพื่อนฝรั่งเศสทุกคน
อือหือ
โอ้มันโคตรยากเลยโคตรไม่รู้เรื่องเลย
เป็นอะไรที่ยากลำบากมากเลยเนาะ
มาก
เนี่ยอันนี้จะต้องเตรียมความพร้อมมากกว่าคนอื่นนะ
โอ้มันเป็นอะไรที่แบบว่าโหดนะคะมินก็คิดในใจว่าเอ๊ะเขาได้คิดตอนนั้นเพิ่งออกไง
อ่ะ
เอ๊ะเขาได้คิดหรือเปล่านะว่าเราจะเรียนได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพิ่งมาอ๋อเพิ่งมาอ๋ออะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห ขอยัดให้มาแล้วก็ต้องแบบอืม
เออยัดมาแล้วแต่ตอนนั้นมันถอยไม่ได้แล้วค่ะตั๋วเครื่องบินซื้อไปแล้วเรียนไปแล้วเริ่มทุกอย่างจ่ายค่าเทอมแล้วถ้าเกิดกลับมาคือจ่ายคืน2 เท่า
โอ
คือหั
้
อ๋อ
นหลังกลับไม่ได้อย่างเดียวก็ต้องเดินหน้าต่ออย่างเดียวทำไม่ได้ก็ต้องทำได้อะไรเงี้ยมันก็ เป็นอะไรที่กดดันเหมือนกันนะเออแต่อืม
แล้ว อยู่ที่นู่นนี่อากาศค่อนข้างไม่เหมือนเมืองไทยเลยนะอากาศหนาว
ใช่มันก็อากาศหนาวด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ต้องทำอะไรเองคนเดียวแบบว่าไปไหนเองซื้อของกินข้าวทำแบบคนทำกับข้าวไม่เป็นนะแบบทำกับข้าวเองแบบทำเอาทุกอย่างที่อยู่ในตู้เย็นมาใส่ในกระทะร้อนๆคนๆๆแล้วก็กินหรืออะไรเงี้ยคือเหมือนแบบเป็นผู้หญิงที่แบบหยาบมากอะไรเงี้ยเออ
หยาบกระด้างหรือหยาบกระด้าง
<laughs> หยาบกร้าน
<laughs> ล้อเล่นไม่เพราะว่าอย่างตอนอยู่อินเดียเนี่ยยังไปกันเป็นก๊วนเนาะ10คนแต่พอไปฝรั่งเศสเนี่ยไปคนเดียว
อืมใช่ ค่ะ ไปจริงๆกับเพื่อนอีกคนนึงแต่ไม่ค่อยได
ไม่ได้เจ้อกันแล้วเวลาที่พักนี่คือเขาจัดให้หรือว่ายังไงเอ่ย
ยุ่งเจอกันอืม ตอนแรกเขาจัดให้แต่ว่าเราไปค้นพบตอนหลังว่าจริงๆเราย้ายไปอีกหอพักหนึ่งดีกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ย้ายไปอยู่กับแบบว่าอยู่เองอะไรเองอะไรงี้ดีกว่าอืมค่ะ
อ๋อ ก็ใช้เวลาปีครึ่ง
ใช่ค่ะก็ปีปีกว่าใช่ประมาณนั้น
เรียนจบ อย่าง
ทุลักทุเลดีกว่า
ไม่จะเปรียบเทียบคำคือเข้าใจนะขนาดภาษาไทยฉันยังจะไม่ค่อยจะรอดเลยนะเนี่ยถ้าเป็นฝรั่งเศสฉันคงยากเลยนะเนี่ยฉันคงไม่ไหวอะเธอ
อืม
แต่
ท้อไหมท้อมาไปอยู่ตรงนั้น
มากตอนนั้นท้อมากนะคะแต่ว่า
แต่ไม่ถอย
อย่างแต่ไม่ถอยใช่อย่างที่บอกคือมันอยู่ในจุดที่ถอยไม่ได้ด้วยแหละค่ะมันก็ต้องเดินหน้าต่ออย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยจะเดินให้มันนานขึ้นก็รู้สึกทรมานรีบเรียนให้จบเลยละกัน
ครับผม
ที่เป็นให้จบ
ใช่
พอเอ๊ะพอหลังจากเรียน
เป็นทริค
<laughs>
จบเนี่ยเราได้ไปในอยู่ในกลุ่มของเขาเรียกว่าอะไรอวกาศหรือกลุ่มอะไรหรือเปล่าเพราะว่าตอนนั้นรู้สึกว่าเราแค่เป็นจุดเริ่มต้น
อืม อืม
ของการที่ อะไร
เดินตามความฝันเหรอ
ของการที่ เดินตามความฝัน
อืมอืม
โอเคแต่จุดนี้ยังไม่ใช่จุดที่จะพลิกที่จะเป็นนักบินอวกาศใช่ไหม
ใช่ค่ะก็ยังไม่ถึงกับพลิกขนาดนั้นนะคะแต่ว่าเริ่มหลงใหลในเทคโนโลยีอวกาศมากขึ้นเพราะว่าเราแบบไปเรียนแบบด้านนั้นอะไรอย่างนี้เนาะก็มีโอกาสแบบว่าได้ไปเยี่ยมไอตัวดาวเทียมไทโชตของเราอะนะคะก่อนที่มันจะ
อืม
อืม
ส่งขึ้นสู่อวกาศก็แบบไปโบกมือ bye bye อันนี้ 6,000 ล้านนะเธออะไรอย่างเงี้ยเออก็น่ารักอะไรเงี้ย
นิดนึง
ครับ
ก็พอเรียนจบกลับมาทำงานที่จีซ่ามากกว่ามันเป็นเริ่มจุดแบบว่าความฝันมันเริ่มต่อยอดมันเริ่มแบบสานต่ออะไรเงี้ย
อืม โอเคงั้นแสดงว่าความฝันเนี่ยต่อยอดหลังจากจบจากฝรั่งเศสแล้วก็กลับมาทำงาน
อืม
ท่านผู้ชมคะจุดตรงนี้แหละค่ะความฝันของเด็กคนหนึ่งจุดพลิกจากที่เธอได้ทุน ไปเรียนต่อที่ฝรั่งเศส แล้วฝึกความอดทนที่อินเดีย <laughs> ฝึกความพร้อมและความฝันตรงนี้ทำให้เธอก้าวเข้าสู่3คนในการคัดเลือก
ใช่แล้วครับ
ในอีกอาทิตย์หนึ่งนะคะ เราจะมาดูกันว่า ฝันของเธอนั้นจะเป็นยังไง
เราจะไปติดตามภารกิจกันสถานที่จริง
ใช่ที่ศรีราชาเป็นสถานที่ทำงานของนั่นเอง
นะ อ่า
เนาะเราเบรกกันก่อนดีกว่าเนาะ
ได้ครับผม
น้องจะได้ไปพักผ่อนด้วย
ได้ครับผมเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับคุณผู้ชมแล้วกลับมาช่วงหน้าว่าเรามีอะไรมาฝากครับผม
<laughs>
สักครู่ค่ะ ช่วงแส่ใส่ตัว สนับสนุนโดย ร้านกาแฟ Coffee and Sweet จอมเทียน เนยตาออคิด
ครับคุณผู้ชมครับก็กลับมาอยู่ในช่วงที่ 2 ของรายการแส่สาระครับกับช่วงที่ 2 ครับแส่ใส่ตัว วันนี้นะครับจะเห็นบรรยากาศของร้านที่เรามานั่งกันใช่ไหมครับ
แน่นอน
วันนี้เราอยู่กันที่ร้านกาแฟครับ Coffee and Sweet อยู่ที่ไหนครับผม
Sweet yeah อยู่ที่ไหนวินนี่
ริมหาดจอมเทียนพัทยา
แต่ที่แน่ๆครับทำไมวันนี้เรา full option มากเลยครับเอ
แน่นอน เนื่องจากว่า
อิ่ม
ฉันหิว
เดี๋ยวเราต้องอิ่ม
แล้วต้องอิ่มโอเคนี่เธอ ฉันไม่ได้พูดเลยเลยนะเนี่ยแหมจังเลยเนื่องจากว่าร้านนี้นะคะเขาก็มี signature ของเขาหลายๆอย่าง แล้วก็เลยแวะมาเนี่ย
ใช่แล้ว
มาตามหาความฝัน เพราะว่าเจ้าของร้านเขาได้เล่าเรื่องในเมนูนี่นี่นี่
อ่า
คุณผู้ชมดูเมนูนะคะ
โอ้ยเหมือนอัลบั้มรูปเลยอ่ะ
ไม่อันนี้จริง ๆ แล้วอะพอเห็นปุ๊บ ตอนแรก เออนึกว่าอัลบั้ม <laughs> รูปไดอารี่แล้วทำอะไรเฮ้ยแต่มันได้ feel นะคือใช่ไหมวินนี่
มันไดอารี่เออ อ่าอ่า
นี่ เนี่ยค่ะ เห็นไหมตะกี้
อ๋อมีเรื่องเล่า
ใช่ตะกี้เจ้าวินนี่อ่ะเอามานั่งอ่านเกี่ยวกับเรื่องเล่าเขาก็เล่าเป็นกิมมิคน่ารักเหมือนเป็นนิทาน
อืม ครับ อืม
เนาะ เนี่ยค่ะ ก็มาดูเองอ่ะไม่เอาละไม่พูดละเก็บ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 
น่ารักน่ารักแค่เป็นน้ำจิ้มพอเนาะอืม
เอางี้ดีกว่าเรามาเข้าเมนูเราดีกว่า ตัวนี้นะคะ
หน้าตารู้เลยว่าต้องเป็นอะไร
กะเพราแน่นอนเธอก็ผักอย่างนั้นน่ะ
กะเพรา <laughs> แต่ที่พิเศษมากกว่าคือไม่มีใครทำด้วย
ถูก
เพราะว่ามันคือ
คือ
อะไรนี่
เป็ดพะโล
เป็ดกับกา
้
อ๋อเป็ดพะโล้เหรอ
ใช่เป็ดพะโล้ครับ
ครับครับ เป็ดพะโล้ผัดกะเพราอืม
ชิมแล้วสิชิมแล้วใช่ไหมเนี่ย
ยังไม่ชิมเลยอยากชิม
ไม่เหลือหรอกค่ะท่านผู้ชม ปากมันเนี่ยมันแผลบขนาดนั้นอะที่ไม่ใช่เป็ดย่างหรือเป็นเนื้อเป็ดธรรมดานะเนื้อเป็ดสดมาทำเนี่ย
อืม
บางครั้งอาจจะมีกลิ่นคาวหรืออะไรประมาณนึงเขาก็เลยว่าเอ้ยถ้าเป็นพะโล้ล่ะ
อืมครับผม
เดี๋ยวต้องมานั่งชิมนะคะว่ามันรสชาติเป็นยังไงเอ้ย
อืมโอเคอ่าแต่ผมว่าตัวเนี้ยมันก็สวยนะ
อ๋อลืมไปอันเนี้ย เดี๋ยวเขาบอกว่าเป็นสตรอเบอรี่อะไรนะ
เป็นเครื่องดื่ม signature ของร้านด้วย
ใช่ใช่เดี๋
อ่า
ยวขอชิมนิดนึง
อร่อย
อร่อยดิ
อืม
มันชื่อสตรอเบอรี่ครีมเปเป้
โอ้ย
นี่
อะไรอ่ะสตรอเบอรี่
มันเป็นน้ำสตรอเบอรี่แบบเหมือนกับว่าเขาคั้นสดคล้ายๆมันไม่ใช่แยมนะเว้ยมันเป็นแบบ
อ่า อ่าอ่าอ่า
บอกไม่ถูกว่ะแต่ที่สำคัญที่มันชอบอย่างหนึ่งคือ
อ่าอ่า
ตัวนี้มันคือวิปครีม
อืม
ของโปรดฉัน ถ้าฉันอ้วนก็เพราะอย่างนี้นะ
<laughs>
แต่เวลาการทานเนี่ย ให้อร่อยท่านผู้ชม เราควรจะยกหลอดขึ้นมาแล้วก็
อืม
ลงไปเพื่อมันจะได้ครบทุกชั้น
อืม ใช่ครับ
แล้วก็ลองดูด
ปื๊ดอืมมันละมุนลิ้นใช่ไหม
เฮ้ยฉันว่าเด็กต้องชอบอ่ะต้องมาดูเนี่ยคือตัวไอ้นี้ เขาเรียกว่าเดี๋ยวก่อนนะคะ
ครับ
ชื่อคงอ่านยาวแหละ เดี๋ยวขอ
อุ้ยเหมือนอะไรภูเขาไฟเลยเนาะแล้วมีอืม
ตัวนี้เขาเป็น signature ของร้านเลยนะเขาชื่อว่า
อืม
Sticky Date Pudding
โอ้
อ๋อ
sticky date pudding
Sticky Date Pudding มีอะไรบ้าง
ครับผม
ความเป็นพุดดิ้งของมันตัวนี้ก็คือเขาเรียกอะไรเป็นเหมือนเป็นเค้ก
เป็นเค้กกล้วยหอม
เค้กกล้วยหอมมี
อืม ไอศครีม
ไอศครีม แล้วก็มี
วิฟ
วิปครีมนะครับ
วิปครีมอ่ะ แล้วมีซอส อันนี้ไม่แน่ใจว่าคือซอสอะไร นี่ก็ลองมาชิมกันดูดีกว่าอีกทีหนึ่งนะคะ ลองมาชิมกันดีกว่า นี่ก็จะเป็นเนื้อเค้กนะคะ
อืม
แล้วก็เนื้อไอศครีมวานิลา นะคะ ทานกับซอสและวิปครีมดูซิว่ารสชาติอ่ะมันจะกลมกล่อมขนาดไหน อร่อยอ่ะ
อืม
ไม่บรรยายยังไงวะ มันความเย็นของมันอ่ะ มันไปกลบ ที่มันเลี่ยนอ่ะ เพราะว่าถ้าทานมากๆเนี่ยมันไอ้พวกนี้มันจะหวานเกินไปมันจะเลี่ยนใช่ไหมมันเป็นคาราเมล
อืม อืมครับ อืม
เหมือนคัสตาร์ดพอมันผสมกับ ไอตัวเค้กเนี่ยเนื้อเนี่ยพอมันเริ่มมีเนื้อคล้ายๆว่ามีเนื้อแล้วก็มีน้ำที่แบบลงตัวพร้อมกับความเย็นอ่ะ
อืม
รสชาติมัน
ใช่เลยนะครับ
นั่นแหละ
มาเลย
มีเหลืองมีเหลือง
ให้ไม่ให้
Yes
เย้
เย
ถือว่าทุกเม้นูผ่าน
แต่ถ้าเป็นวินนี่นะคะฉันให้คะแนน เพราะวินนี่ไม่เคยผ่านเลยเลย
<laughs>
โอ้ล้อเล่นนะ
อ่ะคุณผู้ชมครับเราก็จะได้เห็นกันว่าเราก็ชิมทุกเมนูแล้วเนาะวันนี้ก็เช่นเคยขออนุญาตพูดเรื่อง
อือหือ
เคล็ดลับ
นิดนึง
การดูแลร่างกายกับนมของเราดีกว่านะฮะวันนี้มีเคล็ดลับดีๆมาฝากเขาบอกว่าส่วนใหญ่แล้วคนชอบคิดว่าอะไรนะ
อ่า อืม
นมทานนมแล้วจะอ้วนนะครับผมวันนี้ขออนุญาตพูดถึงนิดนึงเขาบอกว่านมกับความอ้วนนะจริงๆแล้วเนี่ยการดื่มนมเนี่ยไม่ใช่สาเหตุของการเป็นโรคอ้วนเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่านมในนมเนี่ยจะมีไขมันเพียง 3.8% เท่านั้นหรือประมาณ1ช้อนชาต่อนม1ขวดใหญ่ ฉะนั้นแล้วส่วนใหญ่แล้วโรคอ้วนนะฮะโดยเฉพาะคุณผู้หญิงเลยเกิดจากการกินจุกกินจิกและกินของมันนะครับสำหรับคนที่ยังกังวลอยู่เนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้ฮะก็หลีกเลี่ยงการทานนมที่มีไขมัน
อืม
ก็คือไปทานนมที่เป็นพวก low fat non fat อะไรพวกนี้มากกว่านะครับผมก็ยังมีแคลเซียมได้ครบถ้วนอยู่
เอาแล้วคน ที่
Low fat low fat นี่คือ fat ชั้นต่ำๆมีสองชั้นใช่ไหม
เขาเรียกว่าไขมัน 0% นะฮะก็คือทานไปคุณประโยชน์ทุกอย่างครบถ้วนแต่ไม่มีไขมันนั่นเอง
อ้าว
เดี๋ยวผม
เดี๋ยวผมอะไร
เดี๋ยว ผมสงสัยอยู่นะผมไปห้างสรรพสินค้าเนี่ยผมไปเจอนมอยู่สองประเภท
ครับ ครับผม
ที่เกี่ยวกับพร่องมันเนยกับไขมัน0%
ครับผม
อ่ะทีนี้มันแตกต่างกันยังไงครับสองตัวนี้
มันคือนมเหมือนกันไงครับวินนี่
ฉันรู้ว่ามันคือนมมาเธอ
<laughs> อ่ะนมชนิดแรกที่บอกว่าพร่องมันเนยใช่ไหมครับพร่องมันเนยก็หมายถึงว่ายังมีไขมันบางส่วนคงอยู่ก็คือยังไม่ถูก
แค่พร่องไปแต่ไม่พร่องเท่าไหร่ไม่รู้
สกัดออกมาถูกต้อง ใช่แล้วครับผมแต่อีกตัวหนึ่งที่บอกว่าอะไรนะ0% แสดงว่าไม่มีไขมันเลยนะครับผมก็เวลาที่ผู้บริโภคหรือว่าเราอยากดื่มอะไรเราต้องพิจารณาว่าเอ๊ะเราออกกำลังกายเราต้องการส่วนไหนของร่างกายต้องการไขมันเพิ่มหรือว่าเราต้องการเฉพาะแคลเซียม
0% ใช่แล้ว อื
เราก็ต้องเลือกให้ดื่มให้ถูกประเภทของเรานั่นเอง
ม อ๋อโอเคนี่ได้ความรู้ได้ความรู้
เข้าใจแล้วใช่ไหมเรื่องนมเนี่ย
กับการโภชนาการอีกแล้ว
โอเค
แต่ก็อย่าลืมนะคะว่าถ้าบางคนอาจจะแพ้นมวัว
ใช่แล้วครับ
ก็ทานนมถั่วเหลืองทดแทน
ใช่ได้คุณประโยชน์เลยอ่ะ
พักกันสักครู่ดีกว่าเนาะ
ใช่แล้ว
พบกับพวกเราช่วงหน้าเลย
ไปเลยพักกันสักครู่
ช่วงแส่ไปไหน สนับสนุนโดยมิโมซาพัทยา
คุณผู้ชมครับก็กลับมาอยู่กับช่วงที่ 3 ของรายการครับกับช่วงแส่ไปไหนวันนี้ครับเราอยู่กันที่มิโมซาพัทยา
เย
ก้ว่าเราจะมาถึงเป็นไง
มืด
ก็ตอนมืดๆเนี่ยเขามีของดีให้โชว์
อ่า
แน่นอนก็ที่สำคัญโรแมนติกด้วยนะ
น่า
ใช่แล้ว
เธอรู้ไหมว่าฉันพาเธอมากันที่เนี่ยมันเป็นเหมือนเมืองจำลองของเมืองฝรั่งเศสเลยแหละ
ครับ อ๋อว้าวว้าว
เยี่ยมปะเพราะว่าเมืองนี่นะที่ประเทศฝรั่งเศสเนี่ยเป็นเมืองโบราณติดอันดับความโรแมนติก1
เยี่ยม
ใน 10ของโลกอุตตา
อืม ไอ้ยะ
ที่สำคัญจำชื่อเมืองไว้นะคะว่าเมืองเนี้ยเรียกว่าเมืองอะไรเรียกว่าเมืองกอมา
อ่า ก็มา
เมืองกอมาประเทศ
ประเทศฝรั่งเศส
อืม
ฝรั่งเศส
ครับผม
แน่นอนความสวยงามความโรแมนติกอยากจะรู้หรือยังว่าที่เนี่ยเขาจะจำลองหรือว่าจะเลียนแบบได้สวยขนาดไหนทำให้เราไม่ต้องควักตั๋วเครื่องบินไปถึงฝรั่งเศส
อยากรู้แล้ว อ่า
ไปกันไหม
ไปเลย
อยากไปยังอยาก
ไปดูกันไหมคะ ไปเลย
ไปกัน
ไปแล้ว
ค่ะ
เลยเย้ คุณผู้ชมบรรยากาศข้างในนี้นะครับก็จะมีคนเดินนะครับผมเยอะเลยทีเดียวแล้วก็ บรรยากาศของในสถานที่เนี่ยนะครับก็จะเป็นบ้านอะไรนะสไตล์สเปนใช่ไหมครับเอ้ยฝรั่งเศส
ฝรั่งเศส
แล้วก็จะมีแบบตรงนี้ก็จะปูเป็นพรมสีเขียวให้เราเดินได้ด้วยใช่ไหมฮะ มีวาดรูปด้วยคุณผู้ชมเดี๋ยวเข้าไปดูเขานิดนึงนะ ว้าว Beautiful
อันนี้มาจากไหนเอ่ย
มาจากราชมงคลสุรินทร์
อ๋อสุรินทร์อันนี้มาที่พัทยานี่ครั้งแรกปะคะบ๊ายบาย
ราชมงคลสุรินทร์ ครับขอบคุณครับ โอ้
อะไรเอ่ยน้ำพุ
เพลงแรงบันดาลใจ คุณผู้ชมครับดูน้ำพุด้านหลังครับคุณผู้ชมสุดยอดอ่ะ ว้าวอันนี้โชว์มันจะเริ่มนะครับรอบที่2
ท่านผู้ชมคะ รู้ไหมว่าน้ำพุเนี้ย ก็คล้ายๆก็มองคล้ายน้ำพุที่เหมือนที่ฮ่องกงอ่ะน้ำพุเต้นเอ้ยไม่ ที่มาเก๊าหรือฮ่องกงวะเออมาเก๊ามาเก๊า
ที่มาเก๊า ครับ เขาเรียกว่าน้ำพุเต้นระบำ
ไม่ได้บางใช่ แต่น้ำพุที่เนี้ยมันแค่มันจะ วงเล็กกว่าแต่สวย
ครับ โอเคเราไปกันต่อไหม
แล้วต่อดีกว่ามาคะ
ไปเลยครับ
ต่อปะคะ
<laughs> ผมมีโมซ่าสุดยอดความสวยอ่ะ
โอ้ยนี่ถ้าเป็นกลางวันต้องสวยมากเลยอ่ะครั้งหน้าฉันต้องมาเร็วกว่านี้ไม่ไหวละ
ใช่แล้วถ้างั้นฝากกิจกรรม
เดี๋ยว ใช่ใช่
อ่า
นะครับผมคุณผู้ชมครับฝากกิจกรรมประจำเดือนด้วยนะครับกับรายการแส่สาระครับเดือนนี้เป็นธีมแห่งมายาและความ
ใช่
ความ
ฝันนะครับ อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยบอกเล่าความฝันในวัยเด็กหรือในวัยปัจจุบันก็แล้วแต่นะเข้ามาใน Facebook ของแส่สาระเลยนะครับอย่าลืมเข้าไปกดไลค์ด้วยนะและบอกเล่าความฝันครับเราจะคัดเลือกความฝันมา10ความฝันด้วยกันนะครับผมใครจะเป็นผู้โชคดีรับทันที gift voucher 10 รางวัลด้วยกันครับอย่าลืมนะจ๊ะ
แน่นอน
สำหรับวันนี้เนี่ยเวลาหมดแล้วนะพบกับพวกเราได้ใหม่ครับกับรายการแส่สาระทุก
ครับผม
วันพฤหัสบดีเวลา
วันพฤหัสบดี
เที่ยง 25 นาทีถึงเที่ยง 50 นาทีครับทางททบ 5 สำหรับวันนี้เรา 3 คนต้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มือแล้วต้องแอน
เดี๋ยวนะนี่เหรอ
คือขั้นตอนอย่างเงี้ยเออ
คือการสอน